ต้มกระดูกหมูอ่อนกับผักกาดดอง แล้วก็ ยำไข่ดาว ทุบกระเทียมใส่ต้มจืดผักกาดดอง ตอนนี้จะทำน้ำยำไข่ดาวมะนาว
ที่ย่าใส่ไปคืออะไร
น้ำมะนาว พริก หั่น ต้องให้นุ่นมาพากแทนนะ
ใส่เยอะไหมครับพริก
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้อ่ะ
ประมาณ10 เม็ด
เอาน้ำตาลมาใส่
ผงวิเศษ
ทีนี้จะหั่นผัก
ผักวันนี้คืออะไรครับ
มะเขือเทศ
แน่นเปล่า
ย่าทำอะไรครับ
หั่นหอมหัวใหญ่ใส่ยำ
โอ๊ย
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ประจำ
จะทำอะไรครับย่า
เดี๋ยวเอาปั่นใหม่เพราะมันเป็นน้ำไม่ละเอียด
อันนี้หั่นเลยไหมคะ
อืม
1 นิ้ว
ไหน
หรือว่าแบบซอย
อย่าให้มันยาวเกิน เอาตอนนี้จะมาเติมไม่จะมาไตหมูละ อ่ะ นี่ รสดี เกลือ เกลือ น้ำตาลนะน้ำตาล หมู ผักกาดดอง โอ้น้อยไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กับข้าวง่ายๆนี่ใครจะทำก็ได้นี่ บรรยายไปเลย
ว้าว กระดูกหมูที่ถูกต้องนะคะ
รู้สึกไงครับ
รู้เลยว่าอร่อย จุดเตาแก๊สให้หน่อย
คันก่อนเลย
เอาสุกไหมจ๊ะพี่
กรอบนอกนุ่มใน กรอบเอา
ข้าง
เปลือกกรอบ
อันนี้ย่าปรับปรุงน้ำยำใช่ไหมครับ
ปรุงน้ำยำ ใช้ได้แล้วมั้งเนี่ย เบาไฟลงอีกหน่อยดิ แรงเกิน ใช้ได้แล้วมั้ง ได้ยัง น้ำมันมันจะร้อน หั่นไข่
อันนี้ต้องหั่นแล้วแต่ชอบไหม
หืม
หรือว่าต้องแบบนี้แหละ
อืม เอาชิ้นใหญ่ เดี๋ยว อ่ะ
ขั้นตอนอันนี้จะสุดท้ายนะครับย่า
จ้ะ
ยังเลย
ตอนนี้ใส่ผักละ
ผักที่ย่าเตรียมไว้
อืมอืม ชิ้นใหญ่ไปไหมเผาไข่ นู่นมาชิม
เดี๋ยวชิมกันนะคะ ยำ ไข่ครั้งแรกเลยย่า อร่อย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าย่าจะทำอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย